สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายครับ ก็จะครบปีแล้ว กรุวัดพนมรอกนะครับ ที่ ค้นพบ ที่โบสถ์ที่วัดพนมรอกนะครับ กรุ หลวงพ่อเดิมหลวงพ่อคล้ายนะครับ คือที่ตั้งชื่อกันว่า กรุวัดพนมรอกนะครับ ก็จะครบปีแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีพบ กุที่ใดอีกนะครับ ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก็พบ กรุหลวงพ่อเดิมและหลวงพ่อคล้ายที่วัดพนมรอกนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีพบที่ใดนะครับ ซึ่งจะกล่าวถึงก็ผมว่าได้เคยกล่าวไปแล้ว เกี่ยวกับ หลวงพ่อเดิมนะน่าจะเป็นท่านจะมี3พิมพ์นะครับ แต่ละพิมพ์ไม่เหมือนกันนะครับ ช่างผมว่าช่างคนละช่าง อันนี้เป็นพิมพ์ A นะครับ ก็เป็นที่แน่นอน หรือว่าชัดเจนนะครับว่า น่าจะเป็นรูปหล่อลอยองค์ของท่าน ยุคแรกนะครับ ซึ่งต่อมาก็เป็นยุคปี 2470 นะครับ แล้วก็ถัดมาก็เป็น 2482 นะครับ ซึ่งลักษณะการ นั่ง สมาธิของท่านนี่เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ การปั้น หุ่นนะครับ ก็ คล้ายคลึงกันมากนะครับ การปั้นรูปหลวงพ่อเดิมนะครับท่านั่ง ไม่ว่าจะเป็น สังคติ นะครับ ก็พิมพ์ก็ สืบทอดกันมานะครับ จนถึงปัจจุบันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ขอใช้ ไม้แฮร์รี่พอตเตอร์ อยู่ไหนเอ่ย อ้าวหายไปไหนแล้วเนี่ย นะครับ เพื่อนๆก็เป็นที่แน่นอนละก็น่าจะเป็นรูปหล่อลอยองค์นะยุคแรกของท่าน ถัดมาก็เป็นของน้องหลวงนะครับ ปี 2470 นะครับ ถัดมาก็เป็นวัดหนองโพนะครับ 2482 นะครับ ซึ่งปี 2470 ก็จะมีทั้งเหรียญหลวงพ่อเดิมเลยนะครับ เหรียญ คล้ายๆเหรียญอาร์มครับ เดี๋ยวจะจำผิดหรือเปล่าผม เหรียญอาร์มหรือเหรียญใบสีมานะครับ ปี 2470 นะครับ ท่านมีเหรียญด้วยนะครับ ส่วนกรุวัดพนมรอกนี่ ก็ โบสถ์สร้างปี 24868 ก็ ท่านจะ หล่อในงานเลยหรือเปล่าหรือว่า ท่านหล่อไว้แล้วแล้วท่านก็นำมาบรรจุ ท่านอาจจะหล่อเตรียมไว้ก่อนหน้าที่จะปลูก สร้างพระอุโบสถหรือเปล่านะครับ ซึ่งพระอุโบสถนี้เป็นพระอุโบสถที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับที่จริงมีหลังเก่าอยู่แล้วแหละแต่ได้ย้ายขยับมาหน่อย สร้างเพิ่มเติมนะครับ ก็ หลวงพ่อเดิมท่านก็สร้าง นะครับ ทีนี้ ไม่ทราบว่ายังไงนะครับก็หลวงพ่อคล้ายก็มาสร้างเพิ่ม เติมให้สูงขึ้น นะครับท่าน คือเห็นว่า เป็นท่าน พระอุโบสถ หลังเดิม ต่ำไปหน่อยนะครับหรือยังไงก็ไม่ทราบนะครับหลวงพ่อคล้ายก็ต่อเติมให้สูงขึ้น นะครับผม น่าจะเป็น นะครับเท่าที่ ฟังมานะครับผม ที่เขาเล่าขานกันมานะครับ ซึ่งร่องรอยบานประตู ก็ยังมีอยู่นะครับ เป็นใต้ถุนนะครับใต้ เป็นโถงโล่งอยู่ข้างล่างใต้พื้นโบสถ์นะครับผม แล้วก็ เจอโอ่งเนาะฝังอยู่ในดินนะครับ ในใต้พระอุโบสถหลังเก่านั่นแหละ ที่ต่อเติมมาหลังเป็นหลังใหม่ ก็เป็นห้องโถงข้างล่าง ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นก็เนื่องจากว่าจะบูรณะพื้นนะครับพื้นก็ ผุนะครับก็กลัวจะเป็นอันตรายก็ได้ทำการรื้อพื้นเพื่อจะ ทำเป็นปูนนะครับทำเป็นกระเบื้อง ให้มีความแข็งแรงนะครับ ในการประกอบ ศาสนกิจนะครับผม ก็จะเป็น นะครับ เนื้อโลหะท่านจะเหมือนกันนะครับเพราะว่าท่าน ถูกบรรจุ อยู่ในโอ่ง ด้วยกันนะครับผม ก็คิดว่า น่าจะเป็นยุคแรกนะครับ เป็นรูปหล่อลอยองค์แบบโบราณนะครับแบบโบราณ นะครับทั้งหลวงพ่อคล้ายโทษทีครับทั้งหลวงพ่อคล้ายและหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อคล้ายนี่แน่ชัดเลยเนี่ยหลวงพ่อคล้ายเนี่ยเป็น รูปหล่อลอยองค์รุ่นแรกของท่านแน่ๆนะครับ เพราะยุคหลังๆมาก็ ไม่มีทำนะครับก็มีทำเหรียญปี 2500 ตอนท่านมรณภาพนะครับหลวงพ่อคล้ายนะครับ ผม แล้วก็มีลูกศิษย์ทำต่อมาอีกก็มีเหรียญแล้วก็มีรูปหล่อลอยองค์นะครับเป็นพศหลังๆมาแล้ว แต่ว่าในยุคหลวงพ่อเดิมเนี่ยท่านเคยนั่งเคยทำเหรียญ นะครับเหรียญคู่นั่งคู่กันนะครับ ผม เมื่อปี2483นะครับ ส่วนหลวงพ่อคล้ายนี่เป็นเจ้าอาวาสวัดพนมรอกนะครับ ครับเป็นองค์แรก นะครับผม ส่วนหลวงพ่อเดิมนี่เป็นเจ้าอาวาสหนองโพเจ้าอาวาสวัดหนองโพนะครับ ก็ เนื้อโลหะก็เป็นเนื้อโลหะในยุคเดียวกันนะครับผม ก็เพื่อนๆก็ดูกันนะครับ ก็ผมก็เคยพูดไปแล้วหลวงพ่อเดิมนะครับน่าจะเป็นรุ่นแรกรุ่นนะครับ ยุคแรกของท่านนะครับ ครับแล้วก็เป็นวันนี้ก็จะมาพูดถึงหลวงพ่อคล้ายก็เป็นที่แน่ชัดแล้วแหละ นะครับว่าท่าน ความเป็นไปได้สูงน่าจะเป็นรุ่นแรกของท่านเลยนะครับรูปหล่อลอยองค์นะครับหลวงพ่อคล้าย หากท่านใดได้มีเก็บรักษาไว้ก็ ดีนะครับ บูชาเพราะว่าท่านเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกันนะครับกับหลวงพ่อเดิมนะครับ ครับพระอุปัชฌาย์นะครับ พระที่ท่านบวชเนี่ย ก็ เป็นพระอาจารย์เป็นท่าน เหมือนหลวงพ่อเดิมแหละครับนะครับผม พระกรรมวาจานะครับก็เป็นพระองค์เดียวกันนะครับที่ บวชให้ท่านทั้งสององค์นะครับทั้งหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อคล้ายนะครับ ก็เป็นลักษณะของพิมพ์โบราณนะหล่อโบราณนะครับผม ความเหมือนหน้าตาเหมือน ไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะว่า ยุคนั้นปั้นหุ่นเทียนกัน ปั้นหุ่นนะครับแล้วก็ทำหุ่นเทียน นะครับก็ช่างชาวบ้าน นะครับ ช่างที่มีความ รู้ความสามารถในการหล่อพระ ในการปั้นนะครับก็ ผมว่าท่านอาจจะช่วยกันทำนะครับ สมัยก่อนก็การเดินทางก็ไม่ใช่ง่ายเหมือนแบบสมัยนี้ ไปไหนมาไหนนี่ต้องช้างม้าวัวควายเกวียนเท่านั้นนะครับ เรือนะครับผม ว่าจะไปไหนได้วันใช้เวลากันหลายวันอ่ะ ถ้าไปไกลๆหน่อย ใกล้ๆก็ เกือบวันกันเลย นะครับการเดินทางก็ ไม่สะดวกรวดเร็วเหมือนสมัยนี้นะครับ ก็คิดดูนะครับท่าน ทั้งสองท่านนี้ทั้งสอง หลวงพ่อทั้งสององค์นี้ก็ ท่านจะมีช้างนะครับประจำตัวอยู่นะครับ สำหรับไว้เดินทางนะครับผม นะครับหลวงพ่อคล้ายก็มีช้างนะครับหลวงพ่อเดิมก็มีช้างนะครับ เวลาท่านไปมา ไป ร่วมงานกันท่านก็จะ ไปด้วยช้างเดินทางด้วยช้างกันนะครับ ก็เป็นที่แน่ชัดเนาะเดี๋ยวส่องดูหน่อยว่าความงดงาม ของหลวงพ่อคล้ายเป็นยังไงนะครับผม ก็หวังว่า เพื่อนๆนะครับ หรือ FC ของผมเนี่ย หากท่าน นะครับท่าน มีเก็บไว้นะครับเพราะว่าอายุท่านเนี่ย100 ปีนะครับถ้าเป็นถึงพ.ศ.นี้ก็100 ปีนะครับ68นะครับแต่ผมไม่รู้ว่าท่านจะสร้างก่อนหรือว่าสร้างหลังนะครับแต่ก็ บวกลบ ก็สัก บวกลบสักกี่ปีดีอะ ก็สัก3 ปีก็ได้ 2-3 ปีก็ได้ครับบวกลบนะครับ อาจจะสร้างก่อนหรือสร้างหลังก็ได้ นะครับแต่ก็อายุก็จะ100 ปีอยู่แล้วครับถ้าเกิดบวกลบนะครับหรือว่าถ้าเกิดไม่บวกลบก็100 ปีนะครับพ.ศ. 2568นี่ครับนะครับ ก็ ความงดงามนะครับ เนื้อพระเนื้อโลหะเก่านะครับ เป็น หล่อโบราณนะครับ นะครับ ผิวมันเลยนะครับ ผมจับบ่อยได้ไง สวยงามนะครับเนื้อ องค์นี้นะครับถ้าล้างด้วยน้ำมะขามนะครับจะออกมาเป็นสีทองเลยนะครับ จะไม่ออกทองเหลืองนะครับ จะออกเป็นสีทองแบบทองรูปบวบอะครับ ทองโบราณนะครับ องค์นี้รู้สึกจะแก่ หรืออาจจะออกมาเป็นนาคก็ได้นะครับองค์นี้รู้สึกจะแก่ทองแดงด้วยครับ นะครับ นี่นะครับหล่อโบราณนะครับ หากท่านใดก็ ท่านที่ รู้ ท่านคนเก่าคนแก่จะรู้นะครับว่า คาถาอาคมของท่าน หลวงพ่อคล้าย ก็ไม่ใช่ย่อยนะครับ เรียกว่า ท่านก็ เป็นศิษย์ พี่ศิษย์น้องกับหลวงพ่อเดิมนะครับ เพราะฉะนั้น ท่าน ก็ต้องเรียนมานะครับ ท่านได้ข่าวว่าเขาเล่ากันนะครับ ท่านลองกันอยู่เรื่อยนะครับ ลองวิชาอาคมกับหลวงพ่อเดิมเนี่ยครับ เวลาเดินทางไปงานกันเนี่ยครับ เดี๋ยวท่าน เสกใบไม้ เป็นต่อบ้างเป็นผึ้งบ้างเนี่ย นะครับ แล้วก็มีข่าวเล่าว่าหลวงพ่อคล้ายเนี่ย เคยเสกลูกยอเป็นหินนะครับ ลูกยอเนี่ยเป็นหินเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ท่านทั้งหลายก็ หานะครับหาเก็บไว้บูชานะครับ พระ เก่า นะครับอายุเป็นร้อยปีแล้วก็ท่าน หาไม่ได้อีกแล้วนะครับ ก็มีไม่เท่าไหร่นะครับ ของกรุวัดพนมรอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อคล้ายนะครับหลวงพ่อเดิมก็ ทุกพิมพ์นะครับ หลวงพ่อคล้ายก็มี2พิมพ์นะครับพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่นะครับ ก็ กรุวัดพนมรอกนี่มีจำนวนนะครับ ประมาณนะครับ รวมทุกพิมพ์แล้วประมาณ 10,000 องค์เท่านั้นนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มหายไปแล้วครับ กระจัดกระจายไปทั่วสารทิศแล้ว นะครับพูดถึงนะครับผม ตอนช่วงกูแตกใหม่ๆก็ หวือหวาน่าดูนะครับ พอหลังจากมีของเลียนแบบออกมาเท่านั้นก็ เป็นเรื่องธรรมดาครับ ก็ทำให้ ความหวือหวาลดลงนะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องหา ของที่เป็นของแท้นะครับ ของเลียนแบบก็มีนะครับ ไม่ใช่ไม่มีนะครับ ต้องดูเนื้อดูพิมพ์ทรงนะครับ ให้ชัดเจนนะครับ ผมเคยทำ คลิป บอกลักษณะต่างๆไปแล้วนะครับผม แต่ท่านก็ดูเนื้อนะครับว่า เนื้อ ตามธรรมชาติแล้วของเก่าจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากเนื้อที่ทำด้วยน้ำยานะครับ อย่าดูแต่ความเก่าอย่างเดียวดูเนื้อโลหะด้วยนะครับผม นะครับ หวังว่า ท่านทั้งหลายก็ น่าจะมีเก็บกันไว้บ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเคยบอกไว้แล้ว เดี๋ยว ต้องติดตามผมเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยว ผมก็มีพอจำนวนไม่มากหรอกครับ ก็พอแบ่งปันได้นะครับ สำหรับหลวงพ่อคล้ายนะครับ แล้วก็หลวงพ่อเดิมพิมพ์ฐานเตี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ บอก หมายเลขโทรศัพท์ติดต่อหรือว่าไลน์ที่ติดต่อได้นะครับ หากท่าน FC ของผมหากท่านได้อยากได้ก็เดี๋ยว วันไหนผมก็จะประกาศให้ทราบอีกทีนะครับผม นะครับ ผมไม่ไลฟ์สดนะครับ ผมก็จะทำคลิปนี่แหละครับ คือ นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ ก็จะครบปีแล้วสำหรับวัดพนมรอกนะครับ เดี๋ยวผมรอ เอาพูดง่ายๆผมรอให้ครบปีก่อน แล้วผมจะ แบ่งปันนะครับ ท่านอย่าลืมติดตามนะครับกูแตกเมื่อวันที่3พฤษภานะครับ 2567 นะครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ ขอให้ อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ นะครับผม ก็ นะครับ ขอบพระคุณมากครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ